ที่นี่ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เราสร้างบัณฑิต ให้พร้อมในทุกด้าน ทั้งทฤษฎี สู่การปฏิบัติ และลงมือทำ ผ่านการบริหาร อย่างมีระบบ เกิดเป็นนวัตกรรม และผลงาน ด้วยวิชาชีพที่สมบูรณ์ บนพื้นฐานคุณภาพ